ไม่เจ็บไม่คัน
อ้าวฮีโร่เราถูกจับ
มามามา มา
ดูสิมันดูดลาวฮีโร่เราไปอีกแล้ว แม้กระทั่งฮักตัวเขียวยังถูกดูดไปเลยเอาไปเข้าหลอดทดลอง
ฮ่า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 
ทำไมมีผีมือดำด้วยล่ะรอบเนี้ย มันจะทำอะไรกันเนี่ย มันผสมไดโนเสาร์กับสไปเดอร์แมนเรา กลายเป็นตัวอะไรกันเหรอ
นัชชามาแล้วค่ะ
พี่มาและน้อง
ประตูมิติผีสิงมาอีกแล้ว
พวกข้า มันแก๊งวายร้ายอยู่แล้ว
รู้อยู่แล้วว่าแก๊งวายร้ายจะมาจับอะไรอีกรอบเนี้ย ฮะ นี่มันเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่นี่นะ
เสร็จเราเสร็จแล้ว
รีบวิ่งหนีเร็วซุปเปอร์ฮีโร่เดี๋ยวถูกมันจับเอา
ไม่เจ็บไม่คัน
โอ้โหรอบนี้ไม่หนีนะต่อสู้ใหญ่เลยอะ
มามามา มา
สู้เขาไหวไหมเนี่ยไม่ไหวจริงๆด้วย โดน siren Head หัวประตูมิติผีสิงดูดเข้าไปแล้ว ไอรอนแมนสู้สู
จี้ จักจี้เฉยๆนะ
้ ไหวไหมเนี่ยไอรอนแมน นั่นไงไม่ไหว
เรียบร้อย
รอบนี้มันจับเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่ไปทำอะไรมาดูกัน
เสร็จเราไอรอนแมน ฮ่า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 
มีผีมือดำจับ siren Head เข้าหลอดทดลองไปผสมกับไอรอนแมนเหรือเนี่ย แล้วนี่มันตัวอะไร เจ้าตัวเนี้ยคุ้นๆจังเลยอะขายาวแขนยาวมันคือตัวอะไร
เรียบร้อย
โอ้โห นี่มันมามี่ลองเล็กนี่นา
มาจับกินซะดีๆ
เจ้าเนี่ยตัวร้ายเลยนะเนี่ย
จับย่างกินเลยซะดีมะสไปเดอร์แมน
รอบนี้สไปเดอร์แมนบวกกับอะไรเนี่ย ทีเล็กเหรอเนี่ย
ฮ่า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 
เจ้าผีมือดำอ่ะมันส่งทีเล็กเข้าไปในหลอดทดลอง เพื่อผสมกับสไปเดอร์แมน แล้วมันจะออกมาเป็นตัวอะไร นี่ไง ออกมาแล้ว นี่มัน monster อะไรกันล่ะเนี่ยคุ้นมาก
เรียบร้อย
นี่มันเจ้าฮักกี้วักกี้นี่เอง
มาจับกินซะดีๆ
เจ้าเนี่ยร้ายกาจมากเลยนะฟันแหลมคมสุดๆ
ลาบปากแล้ววันนี้
ขนาดทานอสอ่ะผู้ยิ่งใหญ่อ่ะยังถูกจับเข้าหลอดทดลองเลย แล้วนี่รวมกับอะไร
ฮ่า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 
เจ้านี่มันเดเซเว่นทีนนี่นา ทานอสรวมร่างกับเดเซเว่นทีน จะออกมาเป็นตัวอะไร ชัดเลยเจ้าเนี่ยชัดเลย เห็นแค่เงาก็รู้แล้วว่าเจ้าเนี่ยมันคือ
เรียบร้อย
สกิบีดี้ไททันทีวีนี่เอง
ไข่ไดโนเสาร์มันอยู่ที่ไหน
เจ้าตัวนี้มันชอบกินไข่ไดโนเสาร์มากๆเลย
เสร็จเราฮักตัวเขียว
นี่มันพี่ยักษ์เขียวของเรานี่นา เข้าหลอดทดลองไปแล้ว
ฮ่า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 
นี่มันรวมร่างกับ siren Head หัวขาดเหรอเนี่ย แล้ว รวมร่างกัน จะออกมาเป็นตัวอะไรไลไลไล โอ้โห ชัดมากเลยเจ้าตัวเนี้ย เห็นเงาก็รู้แล้วว่าเจ้าเนี่ยมันคือ ฮักหัว
เรียบร้อย
ไซเรนเฮดนี่เองโอ้ยดูท่าจะน่ากลัวและร้ายกาจมากเลยนะ
มาจับกินซะดีๆ
โกโกวารีบมาช่วยอย่างด่วนไม่งั้นนั้นไดโนเสาร์ถูกจับกินหมดแน่นอน
ไม่เจ็บไม่คัน
ยิงมันเลยโกโกวาอย่างนั้นแหละยิงเข้าไป เอ้ยไอ้ไม่ใช่แล้วถูกลุมซะแล้วโกโกวา
กระจอกจริงๆหุ่นยนต์โกโก วา
โกโกวาแพ้ซะแล้วว่ะขอกำลังเสริมนะมาช่วยหุ่นยนต์โกโกวาและเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่หน่อย ว้าวโดเรมอนวันนี้มีของวิเศษอะไรมานำเสนอ นี่อะไรอ่ะ ไม้เท้าเวทมนต์เหรอเนี่ย สุดยอด โดเรมอนเปิดประตูมิติเรียกเหล่าไดโนเสาร์อ่ะมาช่วยโกโกวาและฮีโร่แล้ว โอ้โหเจ้าตัวทีเล็กตัวใหญ่อะออกมาจากประตูมิติได้ไงล่ะเนี่ย ลุยเลยเหล่าไดโน
พร้อมบวกลุย
ไดโนเสาร์ก็พร้อมบวก
อีอะอูอะ อู
เหยียบมันให้จมดินไปเลยสุดยอดไปเลยเหล่าไดโนเสาร์
ใครหน้าไหนข้าก็ไม่กลัวทั้งนั้น
ข่าวนี้ไม่ใช่ไข่อื่นหรอกเหล่าฝูงไดโนเสาร์อ่ะเตรียมรับมือ
อีอะอูอะ
สุดยอดเหล่าไดโนเสาร์พุ่งชนน่ะ
ฝากไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวจะมาแก้แค้นใหม่
เจ้า siren Head หัวประตูมิติหลุดกระเด็นกระดอนหายไปเลย ถ้าไม่ได้ฝูงไดโนเสาร์นะเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่นี่แย่แน่ๆเลย เอาละได้เวลาคืนร่างเดิม ไปแล้วนะพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยล่ะ เดี๋ยวจะทำคลิปสนุกสนุกมาให้ดูใหม่